สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคำถามวิทย์หลังเรียน วันนี้จะเป็นคำถามวิทย์หลังเรียนนะคะ ในเรื่องวัสดุและสสาร ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูในส่วนที่เป็นคำถามวิทย์กันเนี่ย ให้เราไปดูเนื้อหากันก่อนนะคะว่า ในเรื่องวัสดุและในเรื่องสสารที่เราเรียนกันผ่านมาเนี่ยเรายังจำเนื้อหากันได้อยู่ไหมเอ่ยถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูบีพาไปดูเนื้อหาส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะส่วนแรกเรามาดูนะคะว่าในเรื่องสถานะของสสาร เดี๋ยวเรามาทวนให้อีกครั้งนะคะว่าสถานะของสสารเนี่ยเราสามารถแบ่งได้ทั้งหมดสามสถานะนะคะ ก็คือส่วนแรกเลยก็คือของแข็ง ของแข็งเนี่ยก็จะต้องดูในเรื่องของปริมาตรและก็รูปร่างใช่ไหมคะว่า ปริมาตรและรูปร่างเนี่ยเป็นสิ่งที่คงที่หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างก็คืออนุภาคของสสารเนี่ยก็คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้จึงมีปริมาตรแล้วก็รูปร่างเนี่ยคงที่นักเรียนสังเกตนะคะว่าลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอนุภาคของสสารที่เป็นสถานะของแข็งที่มีการเรียงชิดติดกันไม่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้แบบนี้เขาเรียกว่าของแข็งก็อย่างเช่น อะไรดีคะของแข็งของเราที่เห็นได้ชัดเจนอาจจะเป็นไม้อาจจะเป็นหินเป็นเหล็กใช่ไหมคะหรือว่าเป็นพลาสติกอันนี้ก็คือตัวอย่างตัวอย่างที่ครูบีนำมาให้ดูนะคะ ตัวอย่างในเรื่องของสถานะของแข็งที่มีอนุภาคเรียงชิดติดกันแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้สิ่งที่จะคงที่ไว้ก็คือในเรื่องของปริมาตรแล้วก็รูปร่าง ปริมาตรก็คือส่วนที่อยู่ภายในที่เรามองเห็นปริมาตรเนี่ยเป็นแบบไหนก็คือแบบนั้นส่วนรูปร่างรูปร่างที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรรูปร่างที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่เป็นพลาสติกเป็นยางแล้วก็เป็นไม้เป็นหินใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยเห็นได้ชัดเจนในเรื่องสถานะของแข็งที่มีอนุภาคเรียงชิดติดกันแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะคะ ต่อมาส่วนที่สองคือของเหลวของเหลวเนี่ยจะแตกต่างจากสถานะของแข็งก็คือของเหลวเนี่ยส่วนที่เป็นปริมาตรและรูปร่างเนี่ย จะแตกต่างกันก็คือปริมาตรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คงที่ไว้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็จะขึ้นอยู่กับรูปร่าง รูปร่างเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ วันนั้นที่เราได้ยกตัวอย่างไปในเรื่องของเหลวเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมคะว่าถ้าสมมติว่าเรามีน้ำอยู่หนึ่งขวด ปริมาณน้ำหนึ่งขวดนะคะน้ำหนึ่งขวดครูบีให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วครูบีมีภาชนะอยู่สองอย่าง ภาชนะอย่างแรกคือมีเป็น แก้วน้ำขนาดใหญ่ เปลี่ยนจากอันที่สองจากแก้วน้ำเป็นภาชนะที่เป็นกระมัง นักเรียนลองดูนะคะว่าถ้าครูบีเทขวดน้ำเนี้ย เทน้ำที่อยู่ในขวดไปใส่ในแก้ว ถามว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไรคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือในส่วนของภาชนะใช่ไหมคะที่เปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เป็นของเหลวเนี่ยก็คือยังคงที่อยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือปริมาตร ปริมาตรเนี่ยยังคงที่เหมือนเดิม แต่ภาชนะเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากขวดน้ำมาอยู่ในแก้วใช่ไหมคะ จากแก้วที่เรามีน้ำเนี่ย เราอาจจะเอาน้ำที่อยู่ในแก้วเนี่ยไปเทใส่ในกระมัง แล้วเราอาจจะเอาน้ำที่อยู่ในกระมังเนี่ยกลับไปกรอกไว้ในขวดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือรูปร่างใช่ไหมคะ รูปร่างที่มีการเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในเรื่องของเหลว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำ น้ำมันพืช น้ำมันเบนซิน หรือว่าแอลกอฮอล์ที่ใช้ในการล้างแผลนะคะ เพราะฉะนั้นของเหลวเนี่ยนักเรียนดูนะคะว่าอนุภาคเนี่ยมันจะแตกต่างกัน อนุภาคที่เป็นของแข็งเมื่อกี้เป็นก้อนน้ำแข็งใช่ไหมคะ อนุภาคก็จะมีการเรียงชิดติดกัน ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ หรือว่าไม่มีช่องว่างเลยในการเคลื่อนที่ ซึ่งแตกต่างจากของเหลว ของเหลวเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ค่อนข้างได้ดีกว่า เพราะว่าของเหลวเนี่ยยังมีช่องว่าง เพราะฉะนั้นของเหลวเนี่ยจะมีการที่อนุภาคเนี่ยเรียงชิดติดกันนะคะ แต่ก็ยังมีช่องว่างหรือว่าที่ว่างเนี่ยเพื่อที่จะให้มีการเคลื่อนที่ไปมาได้ เพราะฉะนั้น ของเหลวเนี่ยมีอนุภาคเรียงชิดติดกันก็จริงนะคะ แต่จะมีการเคลื่อนที่ไปมาได้เนี่ยค่อนข้างดีกว่าของแข็งนะคะ จะมีการเคลื่อนที่ไปมาได้ดีกว่าของแข็ง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาพตัวอย่างที่อยู่ในเรื่องอ่าสถานะที่เป็นของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่น้ำมันพืช ไม่ว่าจะเป็นนมเห็นไหมคะว่าสองอย่างเนี้ย ถ้าเราใส่ในขวดเปลี่ยนจากขวดมาใส่ในแก้วใช่ไหมคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของภาชนะที่บรรจุ แต่สิ่งที่อ่าสิ่งที่เป็นปริมาตรอยู่ภายในเนี่ยก็คือสิ่งที่ยังคงเหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปริมาตรยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่จะเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ภาชนะที่ใช้ในการบรรจุเท่านั้น อันนี้คือในส่วนที่เป็นอนุภาคของของเหลวหรือว่าในส่วนที่เป็นของเหลวนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีอนุภาคเนี่ยเรียงชิดติดกันก็จริงนะ แต่ยังมีการเคลื่อนที่ได้ดีกว่าของแข็ง ต่อไปเราไปดูส่วนที่เป็นแก๊สนะคะ แก๊สเขาก็บอกว่าแก๊สเนี่ยคือปริมาตรหรือว่าสิ่งที่รูปร่างเนี่ยก็คือเป็นยังไงคะ ไม่คงที่เลยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุหรือว่าดูที่ลักษณะของโครงสร้างโครงสร้างของอนุภาคเนี่ยดูนะคะว่าถ้าตรงนี้เป็นแก๊สถ้าตรงนี้เป็นแก๊สนักเรียนสังเกตว่าอนุภาคของแก๊สเนี่ยไม่มีการเรียงชิดติดกันแล้วก็มีการกระจายตัวหรือว่ามีการฟุ้งกระจายอยู่ในส่วนที่ห่างกันมากหรือว่าเอาง่ายๆเลยก็คืออนุภาคของแก๊สเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระไม่มีอนุภาคที่จะต้องมาเรียงชิดหรือว่าติดกันเหมือนกับของแข็งหรือว่าของเหลวซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันมากกว่าของแข็งและของเหลวก็คือในส่วนของแก๊สเพราะว่ารูปร่างและปริมาตรเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุก็อย่างเช่นอากาศอย่างเช่นแก๊สหุงต้มนะถ้าเป็นอากาศหรือว่าแก๊สหุงต้มนักเรียนก็สังเกตนะคะว่าแก๊สที่ใช้ในการหุงต้มหรือถังแก๊สต่างๆถังออกซิเจนต่างๆหรือว่าอากาศหรือว่ารวมถึงลมหายใจของเราอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของแก๊สอนุภาคเนี่ยจะมีการ เป็นไงคะมีการฟุ้งกระจายใช่ไหมคะไม่ได้เรียงชิดติดกันอันนี้ก็คือในเรื่องของสถานะของสสารที่มีด้วยกันทั้งหมดสามสถานะนะคะทีนี้ในเมื่อเราดูในเรื่องของสถานะไปแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของข้อสอบกันว่า ข้อสอบที่ครูบีจะให้เราทำเนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่เราจะได้ทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันเลย อ่ะมาดูนะคะ อ่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะดูเนี่ยให้เราเตรียมแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนเนี่ยเตรียมแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ขึ้นมา เตรียมแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มที่สองนะคะหน้าปกก็คือเป็นรูปเสือน้อยวิทยาศาสตร์เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองวิทยาศาสตร์แบบฝึกหัดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มที่สองหน้าปกจะเป็นรูปเสือน้อยเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วก็ห้าสิบสามนะคะวันนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมดสี่หน้ามีด้วยกันทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะยี่สิบข้อในที่นี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองเรื่องก็จะมีทั้งเรื่องวัสดุแล้วก็เรื่องสสารในเรื่องวัสดุเนี่ยก็จะไล่ตั้งแต่แรกเลยก็คือในส่วนของประเภทของวัสดุนักเรียนจำได้ไหมคะว่าประเภทของวัสดุที่เราแยกออกมา ในส่วนที่เป็นเซรามิกในส่วนที่เป็นโพลิเมอร์ในส่วนที่เป็นโลหะ จำได้ไหมคะสามอย่างที่เป็นประเภทของวัสดุก็คือโลหะเซรามิกแล้วก็โพลิเมอร์ในเมื่อเรารู้แล้วว่าโพลิเมอร์เซรามิกเนี่ยได้ออกมาจากอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูในส่วนที่เป็นคุณสมบัติหรือว่าสมบัติที่อยู่ในสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ถ้าเป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุเนี่ยก็จะแยกออกมาด้วยกันทั้งหมดสี่ส่วนจะมีในเรื่องของความแข็งของวัสดุใช่ไหมคะที่เราทำการทดสอบดูว่าอะไรที่มีความแข็งมากกว่ากันสองก็คือในเรื่องของความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นอย่างเช่นหนังสติ๊กอาจจะมียางใช่ไหมคะในเรื่องของความยืดหยุ่น ในการที่เราเปรียบเทียบให้ดูว่าความยืดหยุ่นกับความเหนียวเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ความเหนียวคือสิ่งที่เราสามารถกดได้แต่ไม่สามารถกลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องความยืดหยุ่นเนี่ยเราดึงออกไปได้ แล้วก็เวลาปล่อยเนี่ยสามารถกลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ อันนี้เรียกว่าความยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ และส่วนที่สามก็คือในเรื่องของการนำความร้อน สี่ก็จะเป็นในเรื่องของการนำไฟฟ้า ทั้งการนำความร้อนและการนำไฟฟ้าเนี่ยจะมีคำที่เราคุ้นชินและได้ยินบ่อยที่สุดก็จะเป็นคำว่า ถ้าเป็นในเรื่องการนำความร้อนก็คือมีตัวนำความร้อนและฉนวนกันความร้อนใช่ไหมคะ ฉนวนกันความร้อนก็จะเป็นหมายเลขอะไรลำดับไหนในรูปภาพที่เป็นข้อสอบเนี่ยเดี๋ยวเราได้มาดูพร้อมกัน ถ้าเป็นในเรื่องของการนำไฟฟ้าเราก็จะเจอกับคำที่เป็นว่าตัวนำไฟฟ้าคืออะไรหรืออ่าฉนวนกันไฟฟ้าเนี่ยฉนวนไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่า แบบฝึกหัดแต่ละข้อเนี่ยให้เราอ่านโจทย์ให้ชัดเจน เสร็จแล้วเนี่ยให้เราวงกลมล้อมรอบ ถ้าเราไม่วงกลมล้อมรอบก็ให้เรากากบาทก็ได้นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่า วัสดุในข้อใดทำมาจากวัสดุประเภทเดียวกับตะเกียบไม้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะคะว่าอะไรที่ทำมาจากตะเกียบ และต้องเป็นตะเกียบไม้อ่าในข้อแรกเราก็มาดูเลยว่า จานพลาสติกได้ไหม ยางลบได้หรือเปล่า จานพลาสติกกับยางลบอยู่ในประเภทเดียวกับตะเกียบไม้หรือไม่ อันนี้จะอยู่ในส่วนที่เป็นในเรื่องประเภทของวัสดุนะคะ อยู่ในส่วนประเภทของวัสดุข้อที่หนึ่งเนี่ย เราต้องแยกก่อนว่าโลหะคืออะไร พอลิเมอร์คืออะไร เซรามิกคืออะไร ถ้าเราแยกสามอย่างนี้ได้ ข้อที่หนึ่งคำตอบก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า น่าจะเป็นข้อไหนที่มีทั้งโลหะ ที่มีทั้งเซรามิก แล้วก็มีทั้งพอลิเมอร์ ก่อนอื่นหนูต้องไปแยกก่อนนะคะว่า ตะเกียบไม้ของหนูเนี่ยอยู่ในส่วนที่เป็นโลหะ อยู่ในส่วนที่เป็นพอลิเมอร์ หรืออยู่ในส่วนที่เป็นเซรามิก อ่ะ ถ้าเป็นส่วนที่เป็นเซรามิกเนี่ย เซรามิกอย่างที่บอกนะคะว่าเซรามิกเนี่ยก็คือได้มาจากดินเหนียวใช่ไหมคะ อาจจะได้มาจากดินเหนียว หรืออาจจะได้มาจากพวกที่เป็นหินฟันม้าหรือว่าหินเขี้ยวหนุมาน แต่ถ้าเป็นพอลิเมอร์ พอลิเมอร์เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เราได้มาจากธรรมชาติ ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ได้มาจากธรรมชาติที่เป็นในพวกของไม้ยางพารา หรือเราได้ออกมาทำเนี่ยทำออกมาก็จะได้ในส่วนของเส้นใยธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ได้ก่อน เราถึงจะมาจำแนกสองอย่างเนี่ยได้แล้วเลือกมาเป็นคำตอบนะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองเนี่ยมันจะมีตารางมาให้และสามารถตอบได้ทั้งหมดสองข้อคือข้อที่สองและข้อที่สาม ข้อนี้นะคะนักเรียนก็ลองดูว่าเขามีวัสดุที่ใช้ขูดก็คือ A B C แล้วถามว่าลักษณะของวัสดุที่ใช้ในการขูดเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบ ถ้าเป็นวัสดุ A เนี่ยเวลาเราดูดูนะคะว่าวัสดุ A เนี่ย ถ้าขีดแบบนี้แสดงว่าไม่มีละ ต่อมาวัสดุ B วัสดุ A แต่ที่เป็นวัสดุ B อย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าไม่เกิดรอย C ก็คือไม่เกิดรอย แต่ถ้าเป็นวัสดุที่ใช้ในการขูดก็คือ B ใช้ B ไปขูด A ปรากฏว่าเกิดรอย ใช้ B ไปขูด B เหมือนกันแต่ว่าไม่พบอะไรเลย ใช้ B ไปขูดที่ C เนี่ยก็คือไม่เกิดรอย แล้วนักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะว่า วัสดุที่ใช้ในการขูดที่เป็น A B C นำไปขูดแต่ละอย่างแล้วลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยบางอย่างเกิดรอย บางอย่างไม่เกิดรอย และบางอย่างก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และนักเรียนลองมาเปรียบเทียบในโจทย์คำถามที่เขาถามว่าอะไรที่เรียงลำดับในเรื่องอสมบัติในเรื่องความแข็งของวัสดุจากมากไปหาน้อยนะคะ จากมากไปหาน้อย มากไปหาน้อยในที่นี้ก็คือสิ่งที่เป็นไงคะ อะไรที่เกิดรอยมากที่สุดใช่ไหมคะอะไรที่เกิดรอยมากที่สุดเรียงลำดับไปจนถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็แสดงว่าเรียงจากมากไปหาน้อยมากในที่นี้ก็คือเกิดรอยมากไปจนถึงน้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อสอบที่เราจะได้ทำในเรื่องสมบัติและวัสดุก็คือเราสามารถวงกลมหรือว่ากากบาทลงไปในนี้ได้เลย นะคะอ่าต่อไปดูส่วนต่อไปนะคะมันจะมีด้วยกันทั้งหมดยี่สิบข้อ อันนี้คือสิบข้อสิบเอ็ดข้อแรกต่อไปอันนี้คือข้อที่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบก็จะเป็นในเรื่องสถานะของสสารที่เป็นของแข็งของเหลวและแก๊สบางข้อที่เป็นตารางเนี่ยสามารถใช้ตอบด้วยกันทั้งหมดสองข้อและนักเรียนก็ต้องมาเปรียบเทียบตารางแล้วก็ดูช่องตารางให้ชัดเจนว่าเขาถามสสารถามปริมาตรถามรูปร่างถ้าคำถามแบบนี้สสารที่เป็น A B C แล้วมีคำว่าปริมาตรกับรูปร่างนักเรียนก็ต้องมาแยกและจำแนกก่อนว่าถ้าปริมาตรคงที่รูปร่างคงที่แสดงว่าสาร A เนี่ยเป็นของแข็งอ่าเป็นสถานะที่เป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊ส ถ้า B สถานะ B คือปริมาตรก็เปลี่ยนแปลง แล้วรูปร่างเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ครูบีบอกไปเมื่อกี้ว่าอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะหรือว่าเปลี่ยนแปลงทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นปริมาตรหรือว่ารูปร่างเนี่ยจัดไว้ในส่วนที่เป็นสถานะอะไรดีคะของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สนักเรียนก็สามารถจำแนกตรงนี้ก่อนแล้วนักเรียนถึงจะมาจำแนกได้ว่าถ้า A เป็นสถานะที่เป็นของเหลวแสดงว่าของเหลวเนี่ยคืออะไร B จัดสถานะเป็นของแข็งของแข็งที่เราเรียงไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือเราต้องทำในตารางให้ชัดเจนก่อนว่า A B C เนี่ยอะไรที่เป็นของแข็งอะไรที่เป็นของเหลวและอะไรที่เป็นแก๊สเราถึงจะมาตอบคำถามตรงนี้ได้โอเคไหมคะของครูบีก็ วันนี้จะให้เราทำแบบฝึกหัดก็คือมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ใครที่ทำแบบฝึกหัด ยี่สิบ ข้อนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูบีเนี่ยจะเข้าไปตรวจงานให้นะคะ แล้วก็ชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใครที่ทำถูกต้องทั้งหมด หรือของใครที่ผิดในข้อไหนนะคะสำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ